ต้องทีละสีนะ
ใช่ค่ะจับหัวไว้
ทีละสี เดี๋ยวรบกวนนิดนึงนะคะคนละสี
ค่ะ จับไว้จับไว้
ห้าคน ไม่ใช่หมายถึงว่านี่อย่างนี้
จับไว้จับไว้
ให้ลงดินนะ
ห้ามลงพื้นนะ
เอานี่ตาถือหัวไป อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่มาช่วยกันทำนะวันนี้นะ
ทีเดียวเลยหรือเปล่าล่ะ
ช่วยกันจับนะคะอย่าให้ลงพื้น
ทีเดียวเลยคิดว่าความยาวพอน่ะ
นี่ศาลเจ้าพ่ออะไรเอ่ย
ข้างหลังนะครับข้างหลังมีชื่ออยู่
ข้างหน้าจับดีๆเห็นตาจับตึงๆจับตึงๆ
จับชายค่ะ
จับไว้นะคะ
อย่าเอาบุญฝากเลย ปี้เอาบุญไปฝาก
เดินต่อนี่ไปศรีสัชนาลัย
โอ้ยมดแดงนั่นเลยอ่ะ ขอไป
ขอให้รวยๆกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองทุกๆคน สิ่งใดสมปรารถนาขอให้คิดหวัง
เด็กๆอย่ามาอยู่นี่นะมดแดงทั้งนั้นเลยหนีเร็ว
แรง หน้าที่การงาน
ดีร่ำรวยร่ำรวยคิดอะไรสมปรารถนา
ก้าวหน้า ยาวๆค่ะขอให้โชคดีทุกคน
สมปรารถนาทุกประการ
เดี๋ยวนี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
ยังไม่ได้จับ
ๆมดแดงเยอะจริงเลย
เลยนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ
อันนี้นะ